ใบตองจรีรัตน์เพชรโสม Miss Earth Fire สองพันยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งที่ได้มานะคะ ก็มีรางวัลพิเศษเนาะที่เป็นเอ่อรางวัลวิดีโอ Eco ยอดเยี่ยมในฝั่งเอเชียนะคะ แล้วก็ได้น่าจะเป็นเหรียญเงินของ Beachwear ใช่ไหมคะ เป็น Beachwear แล้วก็ได้เหรียญโกเหรียญทองของ Sportswear นะคะ ก็ ทุกคนตอนได้นี่คือในห้องนั้นคือแบบ ฮะ เรา เรา เราไทยแลนด์เราเองเราได้นะคะ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปนะคะ มันมาจากความตั้งใจที่อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นจริง ๆ ว่าศักยภาพของไทยแลนด์เนาะไม่ใช่แค่ตัวของใบตองนะคะ ว่าเรามีศักยภาพมากขนาดไหน แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าได้รับการตอบแทนมาเป็นรางวัลต่างๆ อย่างที่ได้รับมาตั้งแต่แบบรางวัลเหรียญทองเหรียญเงิน หรือว่าชนะเลิศในในส่วนของ Eco Video นะคะ แล้วก็รวมไปถึงรางวัลที่ได้รับมาเนี่ยก็คือมงกุฎและก็สายสะพายแห่งไฟของ Miss Earth ในปีนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันได้มาเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นการตอบแทนแล้วก็เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ใบตองทำสิ่งที่ใบตองคิดนะคะ เรามาถูกทางแล้วแล้วเราก็จะต้องร่วมเดินไปด้วยกัน แล้วเราก็มีสิ่งที่ Impact มากขึ้นใหญ่มากขึ้น โดยมีการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ จากทาง Miss Earth Organization ค่ะ